พวกเด็กติดเกมไอ้เหี้ยอย่าให้กูพูด พ่อมึงตายไอ้สัตว์อย่าให้พูด แม่มึงตายไอ้สัตว์อย่าให้พูด คำพูดมึงโคตร shame อย่าให้พูด สันดานมึงโคตรเลมอย่าให้พูด ฟรีตายหน้าใหม่แบบกูแล้วค่อยพูด เล่นเกมดึกใต้ตาอย่างกะฮูกพวกหน้าหีทำมากูไปพูด หน้าตัวเมียไอสัตว์อย่าให้พูด เด็กชั้นต่ำแบบมึงอย่าให้พูด นั่งติดเกมแบบมึงไม่กูดบอกแม่มึงเอาควยกูไปลูด สันดานต่ำแบบมึงอย่าจะพูด ขากทุยไอพวกน้ำมูก พูดอย่างหมาทำตัวอย่างเหี้ย ทำคนในเกมตัวจริงอย่างเตี้ย ชีวิตจริงมึงเป็นได้แค่เบี้ย สภาพพวกมึงตัวจริงโคตรเหี้ย นั่งหน้าคอมนั่งอ้วนตุยหนุย ฟอร์มในเกมทำตัวอย่างกุ้ย skill ในเกมพวกมึงโคตรซุย เจอพวกกูมีแต่ฆ่ามีแต่ลุย นิสัยพวกมึงแม่งโคตรขี้คุย อยากมีประโยชน์มึงลงไปเป็นปุ๋ยไอ้หน้าหีเด็กเหี้ยช่วยพ่อทำนา สภาพอย่างมึงแม่งไม่มีราคา ครอบครัวมึงอย่างกับเผ่าอาซา กูตบเกียร์แต่ไปเต้นปานามา นั่งอยู่บ้านพวกกูพีกัญชา เด็กเหี้ยหน้าหีน้ำมึงก็ขายยา โคตรแม่มึงแม่งคงขายชา แต่กูชัวร์แน่พ่อมึงขายยา Rosine on top we smoke on ซาไอ้เหี้ยติดเกมไอ้สัสนั่งหา PD ต่อไปแล้วมึงไอ้เหี้ย และกูขอส่งท่อนนี้ให้เพื่อน flukey กูรักกัน
Yeah ไอเด็กเหี้ยเอาของขึ้นมา flex กูจะบอกที่กูทำที่กูลำยังไม่เสร็จแม่มึงโดนกูสับเสร็จแล้วก็ทำให้เสร็จสับพ่อมึงโดนกูเตะกลับกูสั่งสอนให้เข็ดหลาบบ้านมึงสังกะสีอย่าให้พูดเอาใบกล้วยมาปิดอย่าให้พูดโดนกูล่าบ้าในเกมอย่าให้พูดตังไม่มีเอาบัตรพ่องมาลูดอยากเย็ดหีแต่ควยยังไม่ถอกฝากบอกแม่มึงด้วยลูกอีดอกหอกหักโดนกูชักหมดปอกบ้องไม้ไผ่กันเป็นบ้องไม้กวาดหน้าแต่ละตัวยิ่งกว่าสับประหลาดที่กว่าสับประเหลอเดี๋ยวกูซับตะเลิดต่อยพ่องที่ตลาดกันเป็นตัวประหลาดมึงยืนเป็นตัวประกอบในละครเวทีส่วนแม่มึงกูส่งลงกับอเวจีไอ้คุย
อ่ะส่งพวกมึงลงกับ OAG fuck with bitch fuck with B พวกมึงเด็กเฮียไม่มีไรดีอย่าให้พวกกูสอนให้เป็นคดีกลับไปหาพีดีแล้วก็ไอสัตว์มึงอย่ามาปากดีทั้งที่ตัวมึงเป็นแค่เด็กเฮีย fuck with B คุยไม่ว่าแท็บหรือว่าโอกูก็แดกคาไอเฮียนี่เล่นเกมไอสัตว์มึงยังจะแหกปากตอนกูเอากับแม่มึงไอสัตว์แม่มึงนะแหกดากคุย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  เออ fuck.